เอาละครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับกิจกรรม fungus ยามอะไรแล้วมายามมหัศจรรย์ ก็เสียงยังไม่ดีขึ้นนะ <laughs> แต่ก็ดีกว่าคราวที่แล้วหน่อยนะครับผมก็โอเค ไม่รู้ว่ากิจกรรมเป็นยังไงนะครับผมน่าจะเป็นกิจกรรม เหมือนเดิมแล้วมั้ง น่าจะเป็นแบบบังคับเห็ดอ่ะ เพราะไอกิจกรรม fungus คราวที่แล้วก็เหมือนกัน เนี่ยดูท่าแล้วก็น่าจะเหมือนเดิมนะ มีหมาสองตัว อันนี้ให้สู้กับ monster เลยเหรอเนี่ย เริ่มการท้าทาย อ่าฮะ อ๋อ และ5คืออะไรอ่ะ แล้วมันใช้ skill ยังไงอ่ะ ลืมไปแล้วอ๋อกด E 1กด E 2กด E 5คือเรียกเป็นกลุ่มโอ้โหยิงรัวๆยิงรัวๆว่ะ ยิงรัวๆว่ะ skill โอ้ cooldown skill ไว้เนี่ย4 วิ 5 วิ เอาว่ะ น้ำกับไม้กลายเป็นมะเฟือง ไปโอ้มาเป็นตี้เลยตอนนี้ตั้งค่าทีม โอ้มีแค่ครบเลยเว้ย ไฟ มันก็ต้องน้ำป่ะน้ำกับไม้ ลมนะ มีตัวฮิวไปตัวหนึ่งดีกว่า เผื่อไว้ก่อน มา เพราะเดี๋ยวนี้มันไม่ให้กด skill ได้ง่ายกว่าเดิมอีกอะ อ๋อแต่ โอ้หมด อันนี้มี heal อันนี้ heal Vortex ลุมยิง ไงเรา skill มา skill ลมมาปั๊มเบ่งบานเป็นไง เบ่งบานไปดิ รวมหัวรวมกับรวมทีม ลืม combo ไปแล้วเนี่ยโอ้โห ฮิวก่อนเลยดีกว่าจังหวะนี้ ยิงรัวๆยิงรัวๆ โอ้ยตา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 ยฮิวฮิว เกือบนอน โอเค เลือกด่าน ไปด่านต่อไปอุ้ยเสียงดัง เอ้ย มีหัวหน้าทีมด้วยว่ะ ไฟกับ ลม แล้วก็ฮิว นี่แหละ คงต้องมีหลบกันบ้างอะรอบนี้ <coughs> ลดป้องกันก่อนเลย กระจายกระจาย เอ้ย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 ลบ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  เอาไฟไปกิน หลบมาหลบมาอ้ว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  โดนเต็มเต็ม <coughs> หลบก่อนเพื่อนหลบก่อนไม่งั้นมันตายแน่อ้ว skill มีแล้ว บังคับยากเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะเนี่ย บังคับที4ตัว เอ้า ก็ท้าทายเสร็จแล้วไม่ใช่เหรอ ตลกแล้วตลกแล้วเพื่อน อ๋อต้องมาคุย quest ก่อนอีกเอาเข้าไป มา เปลี่ยนคนผ่านนะผ่านแล้วใช่ไหม ผ่านแล้วนะ น้ำกับน้ำแข็ง น้ำกับน้ำแข็ง ไม้ไหม นี่ เอ้ยไม่มีตัวฮิวเลยอะตัวฮิวไว้ด้วยดีกว่า มา นายสู้ฉันไม่ได้หรอกถุย นายสู้ฉันไม่ได้หรอกนี่ไงไฟระเบิดไฟบรรลัยกัน สายฟ้าไป นี่หมุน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 เป็นไงเล่าเป็นไงเล่าไฟระเบิดไป นั่นแหละ เอาสายฟ้าหมุนไป หมุนไป ไฟระเบิดไป ตั้มละลายไงล่ะ เอาวะ สายฟ้ามา สายฟ้ามา โอ้ยอย่าเพิ่งถูกแช่อย่าเพิ่งถูกแช่ลูกสายฟ้าปั่นมา นั่นแหละ ปั่นไป นั่นแหละเยี่ยมเลยหิวซะหน่อยสิ อ่าฮะ แจ๋วนั่นแหละน้ำเหรอ น้ำก็เจอสายฟ้าปั่นไปดิปั่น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  ไฟระเบิด โดนระเหยไปสายฟ้าปั่นไว้ ไงเล่า เนี่ยแพ้ทาง จัดไปเอาบอสแล้วเหรอบอสไวจังวะ สู้กับหมูป่าเนี่ย หมูป่า ไม่รู้เหมือนกันเลย ฮิว โจมตี แล้วก็ป้องกัน เอาป้องกันตอนไหนดีป้องกันนี่ดีกว่า แล้วก็ ตัวทำ damage หน่อยแล้วกัน มา ลุยเพื่อน น้ำไปครับผมน้ำเสร็จแล้ว รอหน่อยรอหน่อย ตามด้วยลูกกระสุนพิษ บึบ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  อุ้ยเจ็บจี๊ดจี๊ดเจ็บจี๊ดจี๊ดไม่เจ็บเม็ดมดขัดนิดเดียว น้ำไป ฮิวไป อ้าว อุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บ มาล่อให้อยู่โอ้โหเป็นไงเราเคาน์เตอร์ ไปแช่แข็งไปดิ เอาไปครับ ยิงพิษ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  โอ้ยโอ้ยฮิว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 ตัวฮิวตัวฮิวกูตัวฮิวกู ฮิวอีกทีฮิวอีกทีตัวแทงจะตาย ฮิวอีกที ฮิวอีกที ฮิวอย่างเดียวเลย skill มาหน่อย skill มาหน่อย skill มาหน่อยนั่นแหละ ไงล่ะ เกือบนอนอ่ะ มันโหดจริง อ้าวปลดล็อกอีก5 ชั่วโมงว่ะ อีก5 ชั่วโมงถึงจะเล่นได้ว่ะ เอารับของรางวัลก่อนแล้วกัน รับของรางวัลรับของรางวัล โอ้ได้เพชร70อ่ะ70 70ของบานเลยจ้า ยืนยันรออีก5 ชั่วโมงพรุ่งนี้ ถึงจะได้เล่น ก็คงไม่เข้ามาเล่นแล้วนะก็คือคงเข้ามาเล่นแหละแต่คงไม่ได้อัดนะฮะเพราะว่า มันหน่อยเดียวเองอะ่ะมันก็คงไม่ต้องอัดนะครับผมก็นั่นแหละครับผมก็เป็นกิจกรรมใหม่ของเกนชินนะครับผมที่เพิ่งมาได้สักประมาณ 5-6 วันแล้วมั้งนะฮะก็เหลือเวลาอีก8 วัน ก็ ย้ำเตือนนะครับบรรดาเพื่อนๆที่เล่นเกนชินอยู่ก็อย่าลืมเข้ามาสนุกกับกิจกรรมนะครับอัปเดตที่มันมีมาใหม่อยู่เรื่อยๆนะฮะนี่fungus ของเราก็กลับให้เราเล่นน้องๆกันอีกแล้วนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะฮะสวัสดีครับ